เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ นางสาวสรานพัฒน์อนุมัติราชกิจ อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ร่วมกับนายสุรชีพ ดิษเดชค่ะ นายกสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย จัดงานแถลงข่าววันคนพิการสากล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ภายใต้แนวคิดปฏิรูปสู่การพัฒนาเพื่อคนทั้งมวลค่ะ พลังนวัตกรรมสู่โลกที่เข้าถึงได้และเป็นธรรม โดยมีคุณฝ้ายเท้าแต่งหน้าบิวตี้บล็อกเกอร์ชื่อดังค่ะ และคนพิการต้นแบบร่วมเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษในงานนี้ด้วยค่ะ ซึ่งในปีนี้ค่ะ วันคนพิการสากลจะจัดขึ้นในวันที่ หนึ่ง และ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ณ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ โดยไฮไลท์ของงานค่ะจะขึ้นอยู่ในวันที่ สอง โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน และมอบโล่ประกาศเกียรติคุณงานคนพิการสากล อีกทั้งยังมีกิจกรรมต่างๆอีกมากมายค่ะ ทั้งการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เวทีศักยภาพของคนพิการ การจัดแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมตัวอย่างเพื่อคนพิการค่ะ และชิมช็อปผลิตภัณฑ์พรีเมียมจากกลุ่มอาชีพคนพิการ และหน่วยงานสังกัดกว่า สองร้อย ร้านค้าค่ะ ผู้พิการและประชาชนทั่วไปค่ะที่สนใจเข้าร่วมงานสามารถเดินทางมาร่วมงานได้ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะวันที่ หนึ่งถึงสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ
คือการจัดงานวันแถลงข่าววันนี้นะคะก็อยากจะเผยแพร่ให้ ทุกคนนะคะทราบถึงเรื่องการจัดงานวันคนพิการสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งงานวันคนพิการสากลเนี่ยจริงๆเราจัดเป็นประจำทุกปีเพราะเป็นกิจกรรมที่ทาง ยู เอ็น นะคะให้ประเทศสมาชิกร้อยกว่าเก้าสิบประเทศเนี่ยได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อที่จะ สร้างความเข้าใจให้กับสังคมเพราะเรื่องของคนพิการเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะ ช่วยเหลือเขาหรือดูแลเขาเนี่ยในทิศทางที่ไม่ไม่ตรงกับความต้องการของเขาซึ่งแต่ละปีก็จะมีธีมงานนะคะซึ่งปีนี้เนี่ยธีมงานก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการปฏิรูปสู่การพัฒนานะคะเป็นพลังเรื่องของพลังนวัตกรรมที่ สู่โลกที่เข้าถึง ได้แล้วก็เป็นธรรมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจัดในปีนี้ก็จะเน้นในเรื่องของความเป็นธรรมความเท่าเทียมแล้วก็นวัตกรรมธีมมันจึงไปออกในรูปของคำว่า equal ซึ่งเป็นทั้งเรื่องของการเสริมการเติมการสร้างนะคะให้ เกิดพลังในการที่จะพัฒนาศักยภาพของคนพิการให้คนพิการสามารถอยู่ในสังคมได้อย่าง เท่าเป็นธรรมแล้วก็เท่าเทียมกับคนที่ไม่พิการค่ะที่ไปที่มาก็อย่างที่บอกนะคะว่า ยู เอ็น เขาก็ได้ให้ธีมเรามาแหละแล้วก็โดยทั่วไปเนี่ยทั่วโลกเขาก็จะจัดก็ก็จะดูว่าแต่ละปีเนี่ยในโลกมันมีอะไรที่เกิดขึ้นมาหรือเป็นโลกเป็นอะไรที่เราจะต้องส่งเสริมให้กับคนพิการซึ่งเรื่องของนวัตกรรมแล้วก็เรื่องของ ไอ ที เนี่ยก็จะเป็นประเด็นหลักในของปีนี้แล้วมันก็ตรงกับ นโยบายของรัฐบาลของเราซึ่งอยากจะให้เป็นรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งมันก็มีมาตรการมีกฎระเบียบอะไรขึ้นมาเยอะในเกี่ยวกับเรื่องอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็รวมถึงโลกมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ สิ่งที่เป็นปัจจุบัน ตอนนี้นวัตกรรมมันก้าวล้ำไปเยอะมากเลย มันมีทั้งนวัตกรรมที่เป็นรูปแบบของ ไอ ที เป็นเรื่อง เอ ไอ เป็นอะไรพวกนี้ ซึ่งพอเป็นอย่างนี้ทุกคนก็คิดว่าคนพิการไม่สามารถที่จะทำได้ อาจจะมีข้อจำกัดสำหรับคนพิการ แต่เราจะนำคนพิการออกมาให้ท่านเห็นว่าไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าเราให้โอกาสกับคนพิการ คนพิการสามารถทำได้นะคะ แล้วก็ทำได้ดีด้วยค่ะ เอ่อปีก็ยุทธศาสตร์ของชาตินะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็จะ มีเรื่องใหม่ขึ้นมาใช่ไหมคะ ทำ ทำ ทำรูปแบบใหม่ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ เป็นยุทธศาสตร์ใหม่ ซึ่งของ ของ ของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ย เราก็มียุทธศาสตร์ที่จะเสริมพลังให้กับคนพิการ เราก็ใช้คำว่า equal เหมือนกันค่ะ equal E ก็คือ empowerment เราก็อยากจะเสริมพลังให้กับคนพิการ ซึ่ง เขามีอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าเขาไม่มีโอกาส เราก็จะมาเสริมให้เขา หรือว่าตัว Q ก็คือ quality of life คุณภาพชีวิตของคนพิการ ซึ่งจริงๆแล้วคนพิการไทยเนี่ยเขาจะได้รับสิทธิสวัสดิการตามมาตรา ยี่สิบ ที่กำหนดไว้ในกฎหมาย แต่หลายๆท่านก็ยังไม่รู้ เอ๊ะว่าทำไมคนพิการจะต้องไปจดทะเบียนคนพิการ ทำไมเราจะต้องเอาคนพิการออกมานอกบ้าน แต่จริงๆแล้วการที่เอาคนพิการออกมานอกบ้านมาจดทะเบียนเนี่ย มันจะทำให้เขาได้รับสิทธิ์ แล้วก็ได้รับโอกาสที่จะมาอยู่ในสังคม เป็นการเปิดโอกาสให้สังคมได้รับรู้นะคะ ทำให้คุณภาพชีวิตเขาจะได้ปรับ เหมือนกับน้องฝ้ายบอก น้องฝ้ายนี่ไม่มีโอกาสได้เรียนกับคนพิการ ไอ้คนไม่พิการ แต่ว่าพอมีโอกาสมาเรียนกับคนไม่พิการในช่วงมัธยมกับช่วงปริญญา ทำให้น้องฝ้ายเนี่ยมีความกล้า แล้วก็มีความ มีความที่จะ ทำสิ่งที่เขาต้องการ แล้วก็เรียนรู้จากเพื่อนที่ไม่พิการด้วย และเพื่อนที่ไม่พิการก็จะได้เรียนรู้จากน้องฝ้ายด้วยว่า เฮ้ย คนอย่างน้องฝ้ายตัวอย่างนะคะ ขนาดนี้เนี่ยน้องฝ้ายยังทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ เราก็อยากจะให้เขาได้รู้ถึงความสามารถของคนพิการหรือ เพราะฉะนั้นตัว U คือ understanding เนี่ยเป็นตัวที่สำคัญที่เราอยากจะบอกกล่าวให้กับคนทุกคนในสังคมเลย ได้เข้าใจว่าคนพิการ ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่คือทางท่านสุภชีพเคยบอกแล้วว่า ไม่ใช่เป็นคนที่ทำอะไรไม่ได้ เป็นคนที่อยู่เฉยๆนะ เป็นคนที่สมัยก่อนเราก็จะแบบคนพิการคือเราจะต้องเก็บเอาไว้ในบ้าน ออกมาข้างนอกบ้านไม่ได้หรอก จะทำให้คนเขาลำบาก แต่จริงๆไม่ใช่ ถ้าเราเข้าใจเขาเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะทำให้เขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเองคือ accessibility มันไม่ได้ทำให้เฉพาะคนพิการ แต่ทำให้กับคนทุกคนในสังคม ท่านอาจจะยังไม่คิดว่าไอ้ทางลาดตรงเนี้ยท่านไม่ได้ใช้ในวันนี้ แต่ว่าวันหนึ่งที่ท่านหกล้ม ท่านต้องใช้ไม้เท้า ท่านเดินขึ้นบันไดไม่ได้ ทางลาดก็จำเป็นสำหรับท่าน ลิฟต์ก็จำเป็นสำหรับท่าน หรือไม่วันหนึ่งที่ท่านสูงอายุไป ท่านก็จะความบกพร่องทางด้านร่างกายมันก็จะเสื่อมถอยลง ท่านก็จะอาจจะต้องใช้เครื่องเครื่องช่วยฟังนะคะ เหมือนคนหูหนวก ตาท่านก็จะเลือนลาง ก็เหมือนกับคนตาบอด เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเราเตรียมตัว แล้วเราทำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสภาพแวดล้อม ให้เหมาะสมกับคนทั้งมวล วันนั้นล่ะค่ะ ทุกคนจะมีความสุขในการใช้ชีวิตร่วมกัน แล้วก็การทำงานเราไม่สามารถจะทำแค่ตัวภาครัฐ หรือภาค สมาคม หรือแม้กับคนพิการเองได้ แต่เราต้องทำร่วมกับ ทุกภาคส่วน เอกชน ประชาชน คนคนเดียวสองคนเราก็ต้องทำงานร่วมกันเพื่อที่จะให้เขาได้รับรู้ถึงเรื่องของคนพิการ แล้วก็จะได้มาเสริมพลังให้กับคนพิการได้มีโอกาส มาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนน้องฝ้าย น้องฝ้ายก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับโอกาสใช่ไหมคะถ้าน้องฝ้ายไม่ได้รับโอกาสในการมาเรียนมา
ค่ะ
ออกมาสู่โลกภายนอก น้องฝ้ายก็จะเป็นคนพิการที่อยู่กับบ้าน แล้วก็ ไม่ได้มีรายได้ แต่วันนี้น้องฝ้ายมีรายได้ เราก็อยากจะให้คนพิการของเราเหมือนกันค่ะ เราเสริมโอกาสให้เขาให้เขามีรายได้ มันกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะคะ เพราะคนคนหนึ่งเนี่ยสามารถสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศได้ค่ะ
ดีใจค่ะ <laughs> ดีใจแล้วฝ้ายก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้มาร่วมงานนี้ ก็คือเป็นงานแถลงข่าวครั้งแรกของฝ้ายเลย แล้วรู้สึกว่าอย่างที่หลายๆคนบอกว่าคนพิการนะคะถูกปิดกั้นจากสังคมปกติมาตลอดเลย แต่ว่าพอมาถึงวันเนี้ยอย่างตัวฝ้ายเองอะค่ะ ฝ้ายต้องบอกก่อนเลยว่าฝ้ายไม่ได้รับโอกาสจากสังคมมาก่อน ฝ้ายใช้คำว่ายังไงดีอะเปิดโอกาสตัวเองให้สังคม เปิดสปอตไลท์ให้สังคม ที่แรกฝ้ายอยู่ในจุดที่มืดเลยค่ะ เป็นคนพิการที่ไม่มีใครมองเห็น ใช่ไหมคะ แล้วพอเราเริ่มเปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วเนี่ย ก็เริ่มมีหลายๆคนเนี่ยเข้ามา ใช่ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย อ่า สังคมเนี่ยไม่ได้ใจร้ายอย่างที่เราคิด
ค่ะ
คือหลายๆคนชอบบอกว่าคนพิการอยู่ร่วมกับคนปกติไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ฝ้ายรู้สึกว่ามันอยู่ได้ มันอยู่ได้มากๆ แค่เราเรียนรู้กันและกัน แล้วก็คนทั่วๆไปคนปกติก็อ่ามองคนพิการเป็นคนเท่าเทียม อย่างฝ้ายเนี่ยฝ้ายคิดว่าฝ้ายไม่ได้พิการนะคะ ฝ้ายคิดว่า
อืม
เราเป็นคนปกติทั่วไปนี่แหละ แต่แค่ใช้อุปกรณ์เสริม คือทุกคนใช้ขาเดิน ฝ้ายใช้วีลแชร์เดิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คิดเป็นอย่างนั้นไป มันก็ทำให้เรารู้สึกไม่ขาดแล้วก็ไม่แตกต่าง และอีกอย่างค่ะ ฝ้ายก็ไม่ได้เอาความพิการของตัวเองอะค่ะมา มาหากินหรือว่ามาทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย ฝ้ายก็ใช้ความสามารถแล้วก็ความเฮฮาของฝ้ายให้ทุกคนได้รู้ว่า เอ้ย เรานี่แหละเป็นเด็กปกติคนหนึ่งที่สามารถอยู่ในสังคมได้เหมือนกัน แล้ววันนี้ฝ้ายก็มาเป็นกระบอกเสียงให้ผู้พิการหลายๆท่านนะคะ ออก ออกมาจากกำแพงตรงนั้น ทลายกำแพงตัวเองออกมา ฝ้ายเชื่อว่ามี คนพิการหลายๆท่านที่ ยังไม่กล้า ยังไม่กล้าที่จะก้าวข้ามผ่านจุด จุดแบบ เฮ้ย ถ้าเราออกไปคนอื่นจะมองยังไง ถ้าเราออกไปเราจะโดน โดนด่าโดนว่ายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากให้ทุกคน หลังจากได้ ได้ ได้มางานนี้แล้ว อยากให้ทุกคนผ่านกำแพง แล้วก็อยากให้ก้าวผ่านจุดด้อยของตัวเองออกมาค่ะ
ผมว่าเราก็ตั้งเป้ากันทุกปีนะครับเรียนเรียนเพื่อนๆน้องๆสื่อมวลชนอย่างนี้ ผมว่า ทีมงานปีนี้ก็จะบอกว่าการปฏิรูปพอพอใช้คำว่าปฏิรูปมันต้องบอกว่าปฏิรูปอะไร อย่างเงี้ยครับวันนี้เราเรามีความ มีความรู้สึกว่าถ้าปฏิรูปสังคม แบบผสมผสานเพื่อให้เราสามารถเป็นหุ้นส่วนของสังคมได้ คนพิการก็ก็จะมี มี การดำเนินชีวิตและวิถีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับคนพิการต้องในคำว่าปฏิรูปต้องไปดูด้วยว่าความพิการนั้นๆต้องการอะไรเช่นวันนี้เราจะปฏิรูปเพื่อคนปฏิรูปสังคมเพื่อพัฒนาให้คนทั้งมวลใช้ได้บอกคนทั้งมวลกับบูรณาการมันก็อาจจะใช้ภาษาคล้ายๆกัน โดยใช้นวัตกรรมสู่โลกที่เท่าเทียม วันนี้วันนี้ก็คือสิ่งที่อยากไอ้สิ่งที่พวกเราต่อสู้มาเรียนเรียนน้องๆสื่อมวลชนว่าจริงๆประเทศไทยเราไม่ใช่ประเทศล้าหลังเราใช้กฎหมายมาตั้งปีสองห้าสามสี่จนถึงวันนี้เราเราก้าวสู่ทศวรรษที่สี่ ก็คือกำลังขึ้นทศวรรษที่สี่เพราะเราใช้กฎหมายมาสามสิบเอ็ดปี จากวันที่ผมพิการปีสองศูนย์จนถึงวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงเยอะครับ แต่แต่จะให้มันมันโดนคนที่ใช้เลยเนี่ยคงยากเพราะฉะนั้นการปฏิรูปจะเห็นได้ว่าพยายามปฏิรูปแล้วก็วันนี้เราจะใช้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อให้สังคมเข้าใจพวกเรายังไงเรียนว่าจริงๆการต่อสู้หรือหาที่ยืนให้คนพิการเนี่ยผมผมเองนี่พิการนานมากใช้ชีวิตมาค่อนชีวิตหลังจากได้ปริญญาใบหนึ่งที่มมรามคำแหงแล้วก็ทำงานอยู่ไม่กี่ปีก็พิการ สมัยผมพิการใหม่ๆเป็นบุคคลกึ่งไร้สมรรถภาพตามกฎหมายครับมีเงินในแบงก์สักห้าล้านสิบล้านใช้เองไม่ได้ครับต้องฟ้องศาลหาผู้พิทักษ์ทรัพย์ วันนี้คนพิการนำมาไกลแล้วเห็นได้ว่าวันนี้ถ้าเรามีที่ยืน น้องๆนักข่าวลองดูว่าวันนี้นักกีฬาคนพิการไทยไม่แพ้คนปกติทั่วไปใช่ไหมครับ บนความสามารถของพวกเราเท่าที่มีอยู่เราทำชื่อเสียงได้เหมือนคนทั่วๆไป วันนี้คนตาบอดกำลังจะได้ไปฟุตบอลโลกครับ ฟุตบอลโลกบอลเจ็ดคน ไม่ใช่กำลังจะได้ไปฮะติดหนึ่งในสี่
ไปแล้ว
ของโลกครับ ซึ่งกำลังจะไปแข่งขันฟุตบอลโลกหรือแม้แต่
ไอที
นักกีฬาเราหลายคนก็ก็สามารถ สร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติได้เพราะฉะนั้นในในในความสามารถของคนพิการเนี่ยมันจะบูรณาการสังคมหรือหรือทำเพื่อคนทั้งมวลได้ต้องดูว่าความพิการนั้นๆมีความสามารถอะไรเหลืออยู่บนความพิการนั้นบ้าง แล้วพัฒนาความสามารถนั้นๆให้เขาสามารถใช้ในสังคมได้ นะครับอย่างน้องฝ้ายเนี่ยมีความสามารถเรื่อง เรื่อง
แต่งหน้า
ครับเรื่องแต่งหน้า
ด้วยค่ะ
น้องก็พยายามพัฒนาตัวเองแล้วก็เอาความถนัดของตัวเองมาเป็นอาชีพ อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นการพัฒนาคนพิการแต่แต่ละประเภทความพิการหรือแต่แต่ละคนไม่เท่ากันครับจะบอกว่าใช้ระบบการศึกษาอย่างเดียวก็อาจจะไม่ใช่ อาจจะต้องบูไอ ไอปฏิรูปในรูปแบบของการเข้าถึงและพวกเราเองก็มีความคาดหวังว่าบนบนความร่วมมือระหว่างองค์กรคนพิการซึ่งเป็นผู้บริโภค กับรัฐบาลซึ่งมีกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการโดยท่านอธิบดีเป็นผู้นำเนี่ยนะครับเราหวังว่าในปีถัดๆไปเราก็คงได้ สื่อสารกับน้องๆว่าวันนี้เรา ต้องการอะไรแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องอาชีพอย่างที่เรียนแล้วว่าวันนี้เราอยากเห็นคนพิการมีอาชีพแต่อาชีพไม่ต้องไปพูดมาตราสามสามสามห้าหรอกแต่สิ่งที่เราอยากเห็นคือการรวมกลุ่ม คนพิการแล้วก็รวมกลุ่มทำให้เกิดเซลล์เฮลป์กลุ่มหรือกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนแล้วก็สามารถ ทำ social enterprise แล้วก็หาทำกำไรได้แล้วก็สร้าง สร้างกองทุนเพื่อพัฒนาตัวเองได้ในสังคมแล้วก็ไม่ต้องหวังว่าวันนี้เราจะพึ่งเงินกองทุน ซึ่งทั้งภาคเอกชนต่างๆและภาครัฐให้เนี่ยนะครับเราต้องคิดว่าวันนี้ ถ้าปฏิรูปแล้วไปจนถึงณจุดหนึ่งกลุ่มคนพิการจะทำอะไรได้บ้าง แล้วก็สามารถทำอะไรเพื่อบอกสังคมได้บ้างเหมือนเมื่อหลายสิบปีก่อนหรือสักสองห้าสองห้าสี่ศูนย์ผมเริ่มทำกีฬา อ่าอ่ากับนักกีฬา wheelchair racing สิบเอ็ดคนนะ เราได้เหรียญทองจากที่นั้นมาห้าทองหกเงินแปดทองแดง มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วันนี้เรามีที่ยืน ของวงการกีฬาในสังคมอันนี้ก็ฝาก ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับงานทุกอย่างหรืองานการปฏิรูปคนกับสังคมเนี่ย ต้องฝากสื่อมวลชนช่วยกระตุ้นแล้วก็บอกบอกกล่าวความสามารถของพวกผม ไอ้ไอ้งานที่มันเป็นเชิงลบก็ไม่ต้องออกเยอะก็ได้นะเช่นไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้อย่างเงี้ยครับก็ว่าไปก็เหมือนเห็นแก่ตัวนิดหน่อยนะฝากน้องๆไว้ครับแล้วก็ฝากเชิญชวน อ่าพี่น้องประชาชนจริงๆสำหรับผมเนี่ยการสร้างเจตคติไม่ได้อยากจัดงานให้คนพิการมาดูหรอก อยากเห็นว่าคนทั่วๆไปสนใจงานคนพิการเหมือนงานแสดงนวัตกรรม X ไอ accessibility ที่โตเกียว คนทั่วโลกลงทุนเสียตังค่าตั๋วเครื่องบินและโรงแรมไปดูงานเขา อย่างเงี้ยครับแต่อย่างที่เรียนแล้วว่าปีนี้ท่านอธิบดี เริ่มขยับงานมาเป็นสองวันปีหน้าเราอาจจะได้จากวันที่สอง สามแล้วก็สี่แล้วก็อาจจะเป็นงานไอ้นอกจากงานคนพิการเนี่ยอาจจะเป็น social expo หรืองาน มี accessibility หรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเข้ามาเติมเต็มอย่างนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งฝากฝากช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับ
งานวันคนพิการสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของประเทศไทยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญ พี่ๆน้องๆ ไม่เฉพาะคนพิการและครอบครัวนะคะ อยากจะเรียนเชิญประชาชนทุกคนทั่วไปเลยนะคะ ให้มาร่วมงานนะคะ ในงานเนี่ยท่านก็จะได้เห็นสิ่งต่างๆที่คนพิการสามารถทำได้ แล้วก็สิ่งต่างๆที่ท่านจะช่วยสนับสนุนให้คนพิการก้าวออกมายืนในสังคมได้อย่างเท่าเทียม งานของเรานะคะจะจัดขึ้นในวันที่หนึ่งและวันที่สอง แต่จริงๆเอาวันที่หนึ่งนั้นจะเป็นเรื่องของสมัชชาคนพิการ วันที่สองซึ่งเป็นงานที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะไปเปิดคือ วันศุกร์ที่สองนะคะ เวลา สิบนาฬิกาก็ เรียนเชิญทุกท่านนะคะไปร่วมงานของเราได้ งานจะจัดขึ้นที่อาคาร B ชั้น หนึ่ง เอ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะค่ะ เราพบกันนะคะทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ